ความผูกพันของเราตั้งแต่เกิดเรามีความผูกพันและ ผูกพันตั้งแต่เกิดจนแก่
ครับ
เราต้องเตรียมบักเราะห์เราต้องเตรียมบักเราะห์เตรียมอาลีอิมรอนด้วยนะ เพราะว่าสองซูเราะห์นี้จะมาหาเจ้าของ เตรียมตะบารุกัลลซีด้วย อย่าพลาดเชียว พี่น้องห้ามเสียชีวิต <laughs> อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
ครับ
ห้ามเสียชีวิตถ้าไม่ได้ซูเราะห์มุลกตะบารุกัลลซีบิยะดิฮิลมุลก ห้ามนะฮะห้ามอย่าเพิ่งเสียชีวิตไปอ่านไปฟังมาเลย ยังไงก็ได้ไปเริ่มเลยเริ่ม เจ็บเรารักษายังไงผูกพันเราหัวใจเราผูกพันยัง ผูกพันด้วยการรักษา ง่ายมากเลยพี่น้องไม่มีใครไม่จำสามกุลหรอก
ครับ
ฟาติฮะยังจำเลยฟาติฮะก็เพียงพอแล้วอ่ะ ผมว่าผมเนี่ยคือศึกษาเรื่องนี้มานาน การรักษาด้วยกุรอาน รักษาด้วยพลังแห่งอัลกุรอานเวลาเราอ่านไปบุ้มเข้าไปในน้ำน่ะ ศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์สิทธิ์เทียบน้ำซัมซัมเลยนะแต่ถ้าเป็นน้ำซัมซัมเองล่ะแล้วเราอ่านกุรอานยิ่งไปกันใหญ่หมายถึงว่ายิ่งใหญ่อะ
ความศักดิ์สิทธิ์
ยิ่งใหญ่มโหฬารคือเข้าไปในร่างหายเลย หายเป็นคนละคนหายรู้สึกบอกว่า ฉันเป็นไรเหรอฉันไม่เห็นเป็นไรเลย คือไม่เคยป่วยมาก่อนน่ะมีนะที่ท่านอาลีที่ท่านนบีอ่านดุอาให้ฉันบอกฉันไม่เคยป่วยมาก่อนเลยอ่ะ ท่านนบีอ่านให้อ่ะ
อืม
เจ็บตาตอนนั้นอ่ะตอนที่ท่านเจ็บตาแล้วท่านนบีอ่านดุอาให้
ครับ มาชาอัลลอฮ์
หายเลย หายทันทีด้วยหายเลย โล
อืม
มีไหมพวกเรา แสดงว่าพวกเรายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องการให้พี่น้องเข้าถึงอย่างนี้แหละด้วยการเข้าถึงความหมายกุรอานการเรียนรู้เรื่องราวที่มีในอัลกุรอานเพราะจะทำให้จิตใจเราเบิกบานและจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะเรียนกุรอานมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ พูดถึงความผูกพันของเรากับกุรอานก็เสียชีวิต ความผูกพันของเราหลังจากเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกุรอานต้องมาหาเราให้ได้ ต้องมาหาให้ได้นะตะบารุกัลลซีมาหาเราไหม เราอยู่กุโบ มาหาไหม ถ้าไม่มาหาเนี่ยอย่าเพิ่งเสียชีวิต
คือครูบอกว่าครูไม่ได้หมายถึงว่า เราจะห้ามตัวเองไม่ให้เสียชีวิตได้แต่ว่าคือก่อนที่เราจะเสียชีวิตเนี่ยคือเราต้องอ่านให้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
ต้องอ่านมันให้ได้
ใช่ใช่
ต้องท่องถ้าท่องได้คือท่องเลย
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าห้ามเสียชีวิตไม่ใช่นะฮะ
หมายถึงว่าต้องการให้กำลังใจพี่น้องครับว่าก่อนที่พี่น้อง
ครับผม
จะไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องที่อาวุโสหรือพี่น้องที่ คือเห็นลางว่าจะเสียชีวิตบางคนก็อยู่บนเตียงก็เป็นลางหนึ่งที่จะทำให้เราเสียชีวิตได้หรือคนอายุเยอะก็เป็นลางหนึ่ง
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อชีวิตเราเนี่ยใกล้แล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะถึงจุดนั้นน่ะเตรียมตัวก่อนพี่น้องเตรียมตัวก่อน
ครับ
เราทั้งสองคน
ก็ต้องเตรียมตัว
ท่านก็ต้องเตรียมตัวทุกคนต้องเตรียมตัว นะฮะ
ครับ
นะครับ
นี่คือความผูกพัน ระหว่างมนุษย์กับอัลกุรอานนะครับไม่ว่าจะตอนเกิดตอนที่พี่น้องเจ็บป่วยตอนที่พี่น้องชราลงหรือว่าตอนที่พี่น้องเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับอัลกุรอานอยู่ในวิถีชีวิตของพี่น้องทั้งหมดเลยนะครับ